มาเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายเพื่อความอ่อนวัยด้วยคอลล่าจีนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวยใสเสีย
นะคะ
วันนี้นะคะก็อยู่กับเราสองสาวนะคะตังเมแล้วก็อุและแน่นอนว่าอยู่กับเราสองสาวเนี่ยก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณ
ค่ะ อ่ะถูกต้อง จ้ะเอ๊ะพูดถึงผิวพรรณ
ค่ะ
แอบอิจฉาตังเมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทำไมคะ
วันนี้ดูออร่าจับมากดูขาวเปล่งประกายดูเป็นผู้หญิงสุขภาพดีอ่ะมีเคล็ดลับอะไรได้ข่าวมาว่างานเยอะงานยุ่งแทบไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยนี่ตังเม
ใช่ เดี๋ยวเมาเรื่องผิวนิดนึงนะไม่ใช่แค่อูคนเดียวทักช่วงนี้โอ้โหเวลาไปกองถ่ายนะจ๊ะ
อ่ะ อ่ะฮะ
พี่ที่กองทักกันหมดเลยบอกเฮ้ยต้องไปทำอะไรมา
เออ นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาเจอกับคุณผู้ชมแล้วห้ามอุบมีเคล็ดลับอะไรทำให้สวยทำให้ดูเด็กกว่าวัยต้องบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
แน่นอนไม่มีหมกเม็ดนะจ๊ะตัวนี้เลยนี่ไงนะคะคอลลาจินี่ตัวนี้เลยนะคะเป็นคอลลาเจนนะคะพัฒนายนะจ๊ะคอลลาเจน
ค่ะ
6,000 มิลลิกรัม
โอ้โหเยอะมากๆเลยนะตังเม
นอกจากคอลลาเจนแล้วเนี่ยนะจ๊ะยังมีส่วนผสมอื่นๆที่จำเป็นต่อร่างกายหรือว่าต่อผิวพรรณเราเนี่ยอีก 9 ชนิด
เดี๋ยวนะที่พูดมาทั้งหมดหมายถึงว่าใน1กล่องหรือว่าใน1ซองของคอลลาจินี่เนี่ยมีสารสกัดที่เป็นประโยชน์และทำให้ผิวดูเด็กดูขาวดูดี10ชนิดด้วยกันเลยเหรอตังเม
10 ชนิด
เยอะมากนะ
เยอะมากและที่สำคัญโหหลายๆคนบอกว่าราคาจะแพงขอบอกว่าไม่แพงอย่างที่คิดนะจ๊ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่หน้าจออยากดูผิวดีสุขภาพดีอยากดูเด็กกว่าวัยบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถสร้างความสวยจากภายในสู่ภายนอกเหมือนดาราเกาหลีดาราญี่ปุ่นเลยละ
ใช่แล้ว ใช่เพราะเดี๋ยวนี้นะแบบผิวขาวแบบสาวเกาหลีเนี่ยโอ้โหฮิตมากใครๆก็อยากจะมีแบบว่าผิวละเอียดไง
อ่ะถูกต้อง ใช
นะคะเหมือนสาวเกาหลีโอ้โหรู้สึกแบบผิวเขาเนียนขาวจังเลย
่ มันดูน่ามองอ่ะโอ๊ยแต่บางคนแบบเป็นผู้หญิงไทยแต่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องดูแลตัวเองก็ได้ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปเนี่ยจะดูแก่กว่าวัยไม่ได้นะคุณผู้ชมวันนี้อยู่ในรายการเราต้องคงคอนเซปต์นะต้องสวยต้องใสต้องเซียคงคอนเซปต์เหมือนรายการเลยนะ
นะ ใช่แล้ว ใช่แล้วก็บอกแล้วนะคะว่าเป็นคอลลาเจน
ค่ะ
ซึ่งปกติเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยก็คือเราผลิตเองอยู่แล้ว
แต่ว่า
ในร่างกายเราเนี่ย
ทราบมาว่าจากการศึกษาการค้นคว้าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนเราเนี่ยอายุขึ้นเลข3แล้วคอลลาเจนที่เราสร้างตั้งแต่เด็กๆสร้างตั้งแต่แรกเกิดมันเริ่มถดถอยเริ่มน้อยลง
ใช่แล้ว
เอ๊ะมันก็ทำให้ผิวเนี่ยความเต่งตึงหายไปความหย่อนคล้อยมาดิ
ไม่ใช่เลข 3 นะตั้งแต่ 20 กว่าเนี่ยแหละ
โอ้ตายแล้วแย่จังเลยแล้วทำยังไงอะมี่อะไรที่เหนี่ยวรั้งคอลลาเจนให้ฉันดูแต่งตึงเหมือนเธอไหมล่ะ
ใช ก็นี่ไงนะคะ เราก็ต้องเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหนังเราในเมื่อแบบว่าเราไม่สามารถสร้างได้เยอะเหมือนเดิมแล้วเนี่ยอยากจะให้ผิวยืดหยุ่นไม่หย่อนคล้อยนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่เหี่ยวย่นอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราก็เพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวนะคะก็มีตัวช่วย
เอ๊ะ
แต่จะบอกว่าการรักษาคอลลาเจนด้วยคอลลาเจนเดี๋ยวนี้มีเยอะมาก
ถูกต้องถูกต้องแต่วันนี้เนี่ยนอกเหนือจากได้ในเรื่องของความสวยความงามดูเปล่งประกายผิวสุขภาพดีแล้วเนี่ยทราบมาว่ามันได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยเหรอตังเม
อืม ถูกต้องนะคะ
ยังไงอะสุขภาพ
สุขภาพเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารับประทานตัวนี้ไปเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะเขามีส่วนผสมอีกถึง
แอบอ่านนิดนึง
9 ตัว
เยอะมาก
อ่ะลองบอกมาสิว่ามีอะไรบ้าง
อ๋ออันดับแรกเลยนะคะคุณผู้ชมคะไฮโดรคอลลาเจนถึง 6,000 มิลลิกรัมแต่บอกนิดนึงนะบางคนเนี่ยไปดูหลากหลายยี่ห้อถ้าเป็นหมื่นมิลลิกรัมร่างกายของคนเราไม่สามารถรับได้
อืม ใช่แล้ว ไม่สามารถรับได้แล้ว 10,000 มิลลิกรัมนี่คือไม่ได้คอลลาเจน
ถูกต้อง
pure แต่ของเราเนี่ยคือคอลลาเจน pure 6,000 มิลลิกรัมนะอู
โอ้น่าสนใจนะแล้วอย่างที่บอกกันต่อว่าถ้าคอลลาเจนอย่างเดียวมันจะไม่ได้ช่วยแบบ
ใช่
100% แต่วันนี้สำหรับคอลลาจินี่นอกเหนือจากมีคอลลาเจนถึง
อืม
6,000 มิลลิกรัมแล้วนะคะยังมีสารสกัดที่ทำให้ผิวคุณดูเด็กและต้องบอกเลย
อ่ะมีอะไรอีก
หลายๆคนเนี่ยไปหามาหลากหลายยี่ห้ออันนู้นบ้างอันนี้บ้างแต่วันนี้จบที่คอลลาจินี่ตัวเดียวจบเลย
อ่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน 6,000 มิลลิกรัมแล้วนะคะมีสารสกัดจากทับทิมสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
ค่ะ โอ้โห
พูดถึงเมล็ดองุ่นเนี่ยเขาบอกเลยนะมันต่อต้านอนุมูลอิสระ
เมล็ดองุ่น ถูกต้อง
ผิวดูเด็กสตาร์ไว้ยังไงอย่างนั้นเลยตังเม
ใช่แล้วเขาบอกว่าประสิทธิภาพของเมล็ดองุ่นเนี่ยนะจ๊ะ แรงกว่าวิตามินซีใน 20 เท่า
ว้าว
แล้วก็แรงกว่าวิตามินอ e อีก 50 เท่าจ้า
น่าสนใจมากๆเลยและยังมีสารสกัดอื่นๆอีกมากมายไล่กันยาวเลยทั้งหมด10ชนิดเอ๊ะแต่พูดแบบนี้ตังเมมันมีเพื่อนว่าเขาเคยไปทานพวกคอลลาเจนชงๆแบบเนี้ย
อ่า ใช่แล้ว อืมอืม
ซื้อมาเนี่ยหมดไปเกือบ 5,000 นะเธอแต่ผลปรากฏว่า
เกือบ 5,000
กินแล้วเนี่ยเขากินได้ครั้งสองครั้งมันคาวมันไม่อร่อย
ทำไมอ่ะมันคาว
แล้ววันนี้ล่ะคอลลาจินี่มีอะไรจะมา confirm บ้าง
ตัวนี้มีโมเลกุลขนาดเล็กมากนะจ๊ะ พอแบบว่าชงไปเนี่ย แน่นอนเลยว่าโดนน้ำเนี่ย อันดับแรกที่เราสังเกตเห็นเลยเนี่ย จะไม่จับตัวเป็นก้อนนะ
ละลายง่ายว่างั้น
ละลายง่ายเลยนะคะ
ค่ะ
จะไม่เป็นก้อนแล้วร่างกายสามารถดูดซึมได้ 100%
ว้าว
แล้วที่สำคัญเนี่ยไม่มีกลิ่นคาว ถึงแม้ว่าส่วนผสมของคอลลาเจนเนี่ยจะเยอะก็จริง
อ่ะฮะ
นะ แต่ว่าไม่มีกลิ่นคาวเลยนะดื่มง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ
ว้าว
เป็นรสส้มนะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นก็เรียกว่า
หอม
วิเศษเลยเนาะ
ใช่
รวบรวมสิ่งดีๆสำหรับผิวพรรณใครที่รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยอยากจะสตาร์ฟให้ผิวยังดูเด็กยังดูวัยรุ่นอยู่ตลอดเวลาแต่งงานไปแล้วก็อย่าหยุดการดูแลตัวเองนะสามีกลับบ้านตรงเวลาแน่นอนกับคอลลาจินี่ที่สำคัญดื่มง่ายไม่คาวด้วยน่าสนใจจริงๆตังเม
อืม ใช่ ถูกต้องแล้วนะคะ ก็ย้ำกันหลายๆคนเนี่ยโอ้โหคำถามเยอะแยะมากมายทำไมถึงจะต้องเป็นตัวนี้ล่ะทำไมจะต้องเป็นคอลลาเจนนี่ด้วยนะคะ บอกไว้แล้วนะว่านอกจากจะมีส่วนผสมเยอะแยะถึง
10 ชนิด
10 ชนิดแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังไม่พอนะ
ค่ะ
ยังไม่พอ ถ้าเกิดว่าคุณไปดูตามท้องตลาดสังเกตเลยนะ อันนี้ให้สังเกตดีๆเลยอย.
อะไรจ๊ะ อ๋อ
ตัวนี้อย.
ข้างหลังมี
รับรองนะคะ
GMP มีเครื่องหมายฮาลาลเพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องของการรับประกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยคุณทานไปแล้วดีต่อสุขภาพปลอดภัย่ต่อร่างกาย
ใช่ ใช ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนนะคะไม่ได้รับอันตรายเลยนะคะ
ถูกต้องนะคะ
แล้วบางตัวเนี่ยตามท้องตลาดจ้ะ
ยังไงอะคะ
นะ มีแค่3ตัว
อ๋อหมายถึงว่าสารสกัดที่อยู่ในนี้มีแค่ 3 ตัว4 ตัว
ใช่ 3 ตัวแล้วบางแบบบางยี่ห้อเนี่ย
ค่ะ
แค่15ซองดูดีๆนะ
อุ๊ยแต่คอลลาจินี่มีทั้งหมด 30 ซอง
ไม่ถึง 30 ใช่
คุ้มมากๆคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะเนี่ยถ้าคุณมาเฉลี่ยกันต่อวันแล้วบอกเลยว่าจ่ายเพื่อความสุขภาพดี
อืม
ผิวสวยและก็ดูเด็กกว่าวัยคุ้มมากๆ
คนเราเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยคือร่างกายของเราเนี่ยค่ะตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยเราต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมลภาวะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเป็นนู่นเป็นนี่โดยเฉพาะมะเร็ง
อืม ค่ะ โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
นะแล้วก็ตัวคอลลาเจนี่เนี่ยนะคะที่จะช่วยเรื่องแบบเขามีสารป้องกันมะเร็งด้วย
โอ้โห
เรื่องป้องกันมะเร็ง
คือจะบอกเลยว่าครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้อะตังเม
ใช่นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มลภาวะผู้หญิงเราเนี่ยจะโชคร้ายกว่าผู้ชาย
เอาแน่นอนร่างกายก็เสื่อมได้ไวกว่าอยู่แล้ว
นะเพราะ เสื่อมวัยจริงๆเพราะโดยเฉพาะคอลลาเจนที่อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าจะลดลงนี่คือผู้หญิงเห็นชัดก่อนผู้ชายแน่นอน
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกไปทั้งหมดเลยประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลนะคะคุณผู้ชมสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ในการเปลี่ยนวิกฤตในร่างกายให้เป็นโอกาสกับการเติมคอลลาเจนี่เพราะอะไรอย่างที่บอกไปบางคนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย
นะคะ ใช่แล้ว ใช่
หลายคนไปออกกำลังกายเพื่อต้องการความ firm ของผิวเพื่อให้ผิวไม่หย่อนคล้อยแต่วันนี้เนี่ยในคอลลาเจนี่เนี่ยมีสารสกัดที่จะทำให้ผิวหนังของคุณเนี่ยดูกระชับ
ถูกต้อง ใช่ อืม
เต่งตึง
เดี๋ยวขอเล่านิดนึงเพราะว่าอย่างเราเนี่ยคือเราเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเหมือนที่อูบอกแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเราเนี่ยคือนอกจากนั้นคือก่อนหน้านี้เราเป็นความดัน
อะไร แน่นอน เอาเหรอ
ใช่เราเป็นความดัน
นี่อายุเธอเท่าไหร่เธอเป็นความดัน
ใช่ฉันเป็นความดันต่ำเพราะว่าฉันพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นความดันต่ำแล้วไหนจะแบบว่าเกล็ดลงเกล็ดเลือดอะไรเยอะแยะมากมายนะ
โอ้ยเหรอ เฮ้ยเธอโรคเยอะไปแล้วนะเนี่ย
โรคเยอะมากนะไม่ค่อยเฟซเมื่อก่อนนี้โหแบบเดินมานึกว่าซอมบี้อ่ะ
คือไม่มีแรงคือดูว่าไม่มีเลือดฝาดดูผิวไม่เต่งตึงว่างั้น
ใช่มันดูแบบ
ดูสุขภาพไม่ดีใช่ปะ
คือ คือขาวนะแต่มันขาวแบบยังไงไม่รู้อ่ะ
แต่ตอนนี้เธอไม่ใช่นะเธอดูมีออร่าเธอเดินมาคุณผู้ชมขอเมาส์นิดนึงนะคะคือเธอเดินมาแบบเธอไม่แต่งหน้าเธอก็สวยอ่ะ
อ่า เมื่อเช้า <laughs> อ่า
จะบอกว่าเคล็ดลับทุกอย่างที่ทำให้เธอเป็นคนใหม่เนี่ยตังเม อยู่ในกล่องนี้เหรอ
อยู่ในกล่องนี้แต่จริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าคอลลาเจนี่เนี่ยบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเวอร์หรือเปล่านั่นนู่นนี่ไม่นะเราไม่ได้เวอร์ก็คือประสบการณ์จริงนะคะจากการรับประทานเนี่ยรู้สึกว่าอะไรๆแบบในร่างกายรู้สึกแบบ
อ๋อ
มันทำงานเป็นระบบขึ้นน่ะว่างั้นเถอะนะคะ
ดีขึ้น อื ม
ไม่ว่าจะเป็นการขับถ่ายหรือ หัวใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ค่ะ โอ้น่าสนใจจังเลยเนาะ
ใช่จริง
บางคนเนี่ยหาหลากหลายสารสกัดเนี่ยมาดูแลตัวเองแต่ขอบอกเลยว่าถ้ามันได้ในปริมาณที่ไม่เหมาะหรืออัตราส่วนที่มันไม่ลงตัวกันมันก็ไม่เกิดประโยชน์แต่นี้เนี่ยแอบดูด้านหลังกล่องแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าโคเอนไซม์ Q10 ก็มี
ๆอืม
ทำให้ผิวดูเด็กดูดีตลอดเวลาสารสกัดจากทับทิม
อ่า
เมล็ดลิ้นจี่เมล็ดองุ่นทุกอย่างรวมอยู่ในนี้นะคะอันนี้
ใช่แล้ว
คือยังพูดไม่หมดนะเพราะไม่งั้นเนี่ยขอบอกว่าทั้งรายการเราก็เมาส์กันไม่พอเนาะ
ยังไม่หมด ทั้ง ใช่เพราะว่าส่วนประกอบที่สำคัญเนี่ยมันเยอะมากจริงๆแล้วก็คอลลาเจนของเรานะคะอันนี้บอกเลยนำเข้าจากญี่ปุ่น
ใช่ ว้าว
ผู้นำด้านคอลลาเจน
ก็เห็นไหมล่ะคนญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าคุณไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นคุณจะเห็นแต่คนดูผิวสุขภาพดี
อืม ใช
และไม่มีใครถึงเขาจะแก่อายุ
่
50-60 แต่ก็ดูว่าผิวเขายังดูเต่งดูตึงอยู่เพราะเขามีการดูแลตัวเองแบบถูกวิธีแบบนี้นี่เองเนาะ
ถูกต้องแล้วไม่ได้เฉพาะผู้หญิงที่รับประทานเพราะว่า ผู้ชายก็รับประทานได้ดีเหมือนกัน
ถูกต้องเพราะวันนี้ต้องบอกเลยว่ามลภาวะสิ่งแวดล้อมความเครียดหรือว่าอาหารการกินต่างๆเนี่ยทำให้เซลล์ภายในร่างกายของทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนี่ยเสื่อมไปตามวันและเวลาแต่วันนี้เนี่ยคุณสามารถหันกลับมาดูแลตัวเองได้ด้วยวิธีการง่ายๆฉีกซองผสมกับน้ำดื่มง่ายๆเท่านี้จบ
อืม ค่ะ ผสมน้ำ สวยจบนะคะไม่ยากแล้วก็ไม่เสียเวลามากนะคะโดยเฉพาะชั่วโมงเร่งรีบเนี่ยนะคะก็สามารถดื่มในรถได้อะไรได้นะคะสบายมากเลยนะคะ
โอ้ยนะ น่าสนใจจังเลยวิธีการง่ายๆแบบนี้ตังเมเราอยากเจอกับแขกรับเชิญแล้วอะที่บอกว่ากินแล้วเห็นผลจริงตื่นเต้นในความเปลี่ยนแปลงที่เขาได้รับพามาหรือเปล่าวันนี้
อ๋อ พามานะคะวันนี้พามาแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อกันให้ตังเมมาโอ้โหการันตีคนเดียวนะคะ
ค่ะ
ได้ที่ไหนต้องมีคนมาช่วยเราการันตีคน
มาเลยไหมอะอยากเจอแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะพักไว้ช่วงหน้านะคะได้เจอกับเขาแน่นอนค่ะ
เจอกันค่ะ
คอลลาจินี่สวยใสเซีย
ปฏิเสธไม่ได้ว่า ปัจจุบัน เทรนด์ใหม่ที่ผู้หญิงอายุ 25 ปีขึ้นไปต้องทำคือ การเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกาย ยิ่งอายุมากขึ้น ก็ยิ่งต้องเติมคอลลาเจนให้กับร่างกายมากขึ้น เพื่อผิวพรรณดูขาว สดใส อ่อนกว่าวัยนั่นเอง จากผลิตภัณฑ์คอลลาเจนที่มีอยู่มากมายตามท้องตลาด ล้วนทำให้ผู้หญิงเลือกยากขึ้น เพราะคอลลาเจนส่วนมากมักมีกลิ่นคาว ทานยาก และส่วนประกอบในคอลลาเจนทั่วไปมักมีอยู่เพียงไม่กี่ชนิด วันนี้ทุกคนที่ได้ลิ้มลองคอลล่าจีนี่ ต่างยอมรับว่าคอลล่าจีนี่พลัสไน นอกจากทำให้ขาว สวย ใส ยังได้ประโยชน์จากสารสกัดอีกถึง 9 ชนิด ที่สำคัญรสชาติอร่อยไม่มีกลิ่นคาว
เหมือนเราทานน้ำผลไม้น้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีรสชาติออกหวานๆหอมๆกลิ่นน้ำส้มเลยอะค่ะ ผิวมันจะดูสว่างขึ้น ช่วงประมาณ 5 วันแรก แล้วก็ดูกระชับขึ้น ผิวเนียน แล้วก็รู้สึกว่าจะวาวๆเนาะเวลาแบบตามแขนตามเวลาเราแบบส่องดูอย่างเงี้ยมีความรู้สึกความใสของผิวอะค่ะเริ่มรู้สึกน่าจะประมาณสัก5 วัน 7 วันก็รู้สึกได้ละที่เป็นไมเกรนอยู่นะคะที่ยังสงสัยว่าทำไมปกติเคยแบบปวดหัวบ่อย
ค่ะ
2 วัน 3 วันถือว่าหายแล้วมาปวดอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันหายไปนานแล้ว นานนานช่วงระยะเวลาที่กินนะคะ มันไม่มีการไมเกรนเลย
ต้องถามพี่แหม่มก่อนว่าพี่แหม่มอายุเท่าไหร่คะ
55 ค่ะ พอเรามีอายุอะใช่ไหมคะ ก็ริ้วรอยมันก็เริ่มมาเยือนก่อนเลยค่ะผิวมันก็แบบแห้ง แล้วก็เป็นปกติก็เป็นฝ้าเป็นกระอยู่แล้ว
ทำไมตอนนั้นทำไมถึงแบบรู้สึกว่าต้องซื้อเลย
ก็เห็นมันมี รายละเอียดว่ามันมีตัวช่วยในการทำให้ผิว สวยขึ้น ผิวขาวขึ้น ช่วยเรื่องฝ้าเรื่องกระค่ะ
ผลที่ได้รับเป็นยังไงบ้างคะเล่าความประทับใจให้ฟังหน่อย
ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะสังเกตหน้าตัวเองว่าใสขึ้นเรื่องรูขุมขนนะที่มันกระชับขึ้น มันทำให้เราดูแบบหน้าตึงขึ้น
ค่ะ
ก็อยากให้ลองทานคอลลาจินี่ดูอะค่ะ แล้วก็จะได้รู้ว่า เราก็เริ่มมีอายุมากแล้วนะคะจะปล่อยให้วัยมันร่วงโรยไปตามกาลเวลามันก็ไม่ถูกใช่ไหม
อย่ายอม
เราจะต้องไม่ยอมอะค่ะ
เราต้องสู้นะคะ
เราต้องสู้นะ
อร่อยด้วยอะค่ะ
อร่อยด้วย
ผิวพรรณกระเกิดบางทีขึ้นแบบตามหน้าตามตัวอะไรอย่างเงี้ยจนมาเจอตัวเนี้ยคอลลาจินี่เนี่ยเวลาเราทานไป สักประมาณวันสองวันก็รู้สึกว่ามันนอนหลับแล้วทำให้ตื่นเช้ามาแล้วมันกระชุ่มกระชวยกับตัวเราเองเงี้ยค่ะไม่ต้องตัดสินใจยากนะคะลองทานดูค่ะแล้วจะรู้ว่าของเขาดีจริงๆอะค่ะ
พอทานแล้ว ผิวพรรณก็เริ่มดูบลิงขึ้นนะคะดูแบบผ่องใสสามีที่บ้านก็ทักนะคะสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่นะคะไม่ต้องลังเลเลยค่ะทานก่อนสวยก่อนนะคะจะบอกว่าของอย่างเงี้ยจะให้พัดเองนะคะพูดมันก็แบบ ไม่เห็นผลนะคะถ้าเกิดอยากเห็นผลคุณต้องลองเองนะคะ
ปกติเป็นคนที่แบบกลัวมากถ้าจะทานเงี้ยกลัวแบบจะแพ้หรือเปล่าทานแล้วเรามันจะถูกกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เลยพออ่านแล้วไม่มีอย.ด้วยเหรอลองซื้อมาทานดีกว่าก็เลยโทรสั่งเลยอาทิตย์กว่าๆก็เห็นผลแล้วค่ะเริ่มมีคนมาทักว่าแบบเฮ้ยทำไมวันนั้นยังโทรมอยู่เลยทำไมวันนี้แบบดูใสขึ้นอะไรเงี้ยแล้วปกติก็เป็นคนที่หน้าเป็นกระอยู่แล้วค่ะเป็นกระอย่างนี้ก็แบบตั้งแต่ทานมาก็รู้สึกว่าหน้าขาวใสขึ้นแล้วกระมันก็รู้สึกว่าจางลงปกติเป็นคนเป็นภูมิแพ้หรือเป็นหวัดอะไรเงี้ยเจอฝุ่นก็จะเป็นน้ำมูกไหลตลอดเวลาแล้วก็จะจางพอทานแล้วแบบ เป็นน้อยลงมากอะค่ะพอดีใช่เป็นน้อยน้อยมากๆเลย อยากให้ทุกคนลองคอลลาจินี่นะคะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้อะค่ะ เพราะว่าเราต้องมันมีอย.ด้วย แล้วก็มีแบบว่ามีส่วนผสมถึง 10 ตัวค่ะ น่าจะลองดูนะคะ น่าจะใช้ได้ดีค่ะ ลองดูคอลลาจินี่ค่ะ
31 ก็หน้าเด็กได้
ใช่ เห็นไหมมีปัญหาอะไรช่วยได้หมดเลยนะคะ
คือจริงๆ แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากสวยเลือกทานอะไรที่เราสามารถทานง่าย ไม่ต้องบังคับตัวเอง แล้วก็ไม่เหม็นคาว ทานแล้วมันจะเหมือนน้ำส้มอะค่ะ อันเนี้ยค่ะคอลลาจินี่ค่ะ
คอลลาจินี่สวยใสได้ทุกวัน โปรโมชั่นคอลลาจินี่ปกติกล่องละ 2,600 บาทบรรจุ 30 ซอง พิเศษ ลดเหลือเพียงกล่องละ 1,900 บาทเท่านั้น สนใจโทร 085-272-1166 และ 085-272-1177 ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ
คอลลาจินี่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา และเครื่องหมายฮาลาลจึงปลอดภัยและมั่นใจได้ในคุณภาพของสินค้า
คอลลาจินี่ สวยใส ได้ประโยชน์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสวยใสเซียะแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปในช่วงแรกนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมี guest นะคะ หรือว่าแขกรับเชิญมาในรายการของเราด้วยใช่ไหมคะอู
ใช่แล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณกิฟต์ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอาก่อนเมาส์กันเดี๋ยวให้คุณกิฟต์แนะนำตัวเองกันนิดนึงดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ชื่อกิฟต์นะคะ เป็นพนักงานบริษัทอะค่ะ
ค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นผู้ที่ใช้จริงมีประสบการณ์ตรงนะคะ แต่ถามอายุกันก่อนดีกว่าเนอะถามแบบไม่แคร์สื่อเลยนะคะ คุณกิฟต์ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
จะ 30 แล้วค่ะ
จะ 30 แล้ว
หลอกหรือเปล่า
จริง
ตายแล้ว
นะ
คือคุณผู้ชมถ้าเราสองคนไปเจอข้างนอกเรียกน้องนะ
ดูเด็กมากจริง
ผู้หญิงแตะเลข3แล้วเนี่ยยังดูผิวพรรณดูสุขภาพผม คือดูทุกอย่างเหมือน 20 ต้นๆนะ
วันนี้คุณกิฟก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราด้วย
เคล็ดลับอะไรเอ่ย
ก็ได้คอลลาจินี่อะค่ะ ทานคอลลาจินี่
ที่ถืออยู่แบบนี้
ใช่
กล่องนี้ที่เมื่อกี้เนี่ยตังเมเพื่อนสาวดิฉันเขาเมาว่าเขาทานแล้วเขาไม่โทรมเขาหน้าเด้งเขาผิวเด็กเคล็ดลับเดียวกันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะทานง่ายมากเลย
ทานง่าย
ค่ะ
เดี๋ยวถามก่อนคุณกิฟรู้จักคอลลาจินี่มาจากที่ไหนคะ
เพื่อนค่ะพอดีเพื่อนลองทานเขาทานอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเขาก็แนะนำให้ทานว่าเอออร่อยนะ แล้วก็แบบทานง่ายแล้วก็ผิวใสขึ้น แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเขาด้วย แต่ก่อนเขาก็แบบเป็นคนแบบไม่ค่อยขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบลองทานดูอะไรเงี้ย แล้วมันก็ดีจริงด้วย
พูดอย่างนี้เนี่ยคอลลาเจนี่เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปากต่อปากเยอะมากนะ
ใช่แล้ว
คือขายได้เนี่ยด้วยตัวของเขาเอง คือบางทีไม่ต้องมีการไปโฆษณา บางคนมาทักเพื่อนที่ทานเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยบอกเอ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนที่ฉันทักคุณนางเมย์
จะบอก ใช่เหมือนเราไง วันนี้นะคะเราก็ให้อุนะได้แบบว่ารู้เคล็ดลับของเราแล้วก็คุณผู้ชมด้วยก็รู้เคล็ดลับของเราแต่การันตีเลยนะคะว่ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงแน่นอนอุ๊ยแต่บางคนก็บอกว่าถ้าขาวอยู่แล้วผิวดีอยู่แล้วก็จะยิ่งผิวดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่จริงๆเพราะว่าบางคนเนี่ยขาวอย่างเดียวแต่ผิวไม่เนียนก็คือเนื้อผิวเนี่ยไม่ค่อยละเอียดจะหยาบหยาบหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาได้ความขาวคือเขาโชคดีตรงนั้นไปแต่ว่าการที่คุณทั้งขาวแล้วก็ผิวเนียนด้วยเนี่ยมันจะดียิ่งกว่าถูกไหม
ค่ะ อือหือ ถูกต้องใช่แล้วทานมานานเท่าไหร่แล้วเอ่ยถึงมีความเปลี่ยนแปลงแบบนี้
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วอะค่ะ
เดือนเดียวเองแค่1
เดือนหนึ่ง
เดือนก็เห็นผลเลยเหรอคะ
หนึ่งเดือนเดี๋ยวก่อนครั้งแรกรู้สึกยังไงบอกว่าผลที่แบบว่าเปลี่ยนแปลง
ตอนแรกมันก็ยังไม่เห็นผลนะคะแต่พอทานมาเรื่อยๆสักอาทิตย์หนึ่งค่ะมันก็เริ่มแบบมีคนมาทักว่าเออไปทำอะไรมาสวยขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่า
ผิวใสขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะคือนิดนึงเนาะผู้หญิงเราเนี่ยถ้าคนรอบตัวโดยเฉพาะถ้าเป็นคนใกล้ๆตัวเนี่ยเขามาทักว่าทำอะไรดูดีขึ้นนะสวยขึ้นเด็กขึ้น
จ้ะ อ่ะ มันจะแอบแบบ
มันปลื้มนะ
มัน
มันก็จะมั่นใจ
เธอ
ปลื้ม
ขึ้นอะไรเงี้ย
มันปลื้มปริ่มนะมันรู้สึกว่าเฮ้ยการลงทุนของเราเนี่ยมันคุ้มกับผลตอบรับ ที่สำคัญคือถามนิดนึงส่วนตัวเลยแฟนบอกว่าดูดีขึ้นไหม
ค่ะ
มีเขินด้วยนะมีเขินนะ
นะ แอบเขินเล็กน้อยผิวใส
ผิวใสขึ้น
ผิวใสขึ้น
ขึ้น ทีนี้เมื่อสักครู่ที่ตังเมถามบอกว่าทานง่ายไหมคือต้องเป็นข้อมูลนิดนึงว่าคอลลาเจนเนี่ยตามท้องตลาดเยอะมากแต่วันนี้เนี่ยทำไมต้องเป็นคอลลาเจนี่เราแอบคุยกันห่ลังไมค์เนาะว่าเคยทานยี่ห้ออื่นมาแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช เออ
มันก็จะแบบคาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทานไม่หมดกล่อง
อุ๊ยเสียดายตังค์นะ
ใช่
แต่ยอมเนาะ
แพงแพงไหมแต่
แพงด้วยประมาณ3,000อะไรอย่างเงี้ย 2,000กว่า 3,000 อะไรอย่างเงี้ย
ไว้ คือพูดง่ายๆทิ้งเงินไปเลยอ่ะเพราะมันกินไม่ได้มันไม่ไหว
มันเอาเงินไปทิ้งเออ
ซื้อมาแล้วก็แบบคาวก็ไม่กินต่อเลยค่ะ
จริงๆ บอกเลิกกับเขาไปเลยว่าอย่างนั้น่
ใช
นะ
เออนะ
แต่ทำไมวันนี้เลือกมาเป็นคอลลาจินี่แล้วรู้สึกว่ามันทานง่ายยังไงเอ่ยอยากให้บอกความรู้สึกกับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ค่ะ
ค่ะมันก็จะเหมือนน้ำส้มอะค่ะเหมือนทานวิตามินซีก็จะ
อืม
ใส่น้ำเปล่าไปเลยแล้วก็คนคนคนแป๊บเดียวก็ละลายแล้ว
ปกติ คือมีต้องบีบจมูกกลั้นใจไม่ต้องเลย
ไม่ต้องค่ะ ใช่เหมือนทานน้ำส้มเลย
ทานง่าย ว้าวทานก็ง่ายเห็นผลแบบนี้ทีนี้ถามนิดนึงดีกว่าว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยอันดับแรกเลยที่ตัวเรารู้สึกสัมผัสผิวแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันจะลื่นๆนะคะลื่นๆแล้วก็แบบเหมือนแบบเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อันนี้จริงอันนี้จริงเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบว่าผิวแห้งแต่พอทาน
อ่าฮะ
ใช่
แล้วรู้สึกว่าแบบมันชุ่มชื้นขึ้นแม้แบบจะทำงานในห้องแอร์ใช่ไหมพนักงานออฟฟิศต้องทำงานในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยเวลา
อืม ใช่
ค่ะ
เจออากาศมันก็จะแห้งเนาะผิวมันก็จะลอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าเห็นผลจริงอะไรจริงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยกำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยฉันจะลองดีไม่ลองดีมันเห็นผลแค่ไหนเอาอย่างนี้เลยจากปากผู้ทานจริงใช้จริง
ใช่
จ้ะ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกว่าคนที่กำลังลังเลใจว่าอยากจะมาเริ่มเด็กแบบคุณกิฟต์
ไม่แต่เราต้องบอกก่อนว่าของเรามีอย.อ่ะคุณคิดว่าสำคัญไหมคะเรื่องอย.เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
อืม
เยอะเนาะ
เนี่ยโหเกลื่อนมากเลย
สำคัญมากค่ะตอนแรกก็แบบขี้กลัวนิดนึงว่าเออแบบ เราก็ต้องศึกษาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องเลือกนิดนึงใช่ไหมคะ
แต่คอลลาจินี่เขามีอย.
มีอย.
แอบมองรายละเอียดด้านหลังแบบเรียบร้อยเลย
ใช่
อย.
ใช่ชัดเจน
ฮาลาลมี
GMP มีทุกอย่างมั่นใจปลอดภัย
ปลอดภัย
นี่เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้บอกอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะว่าทำไมนะเราถึงเป็นหนึ่งคนที่ตัดสินใจเลือกคอลลาเจนี่ในการดูแลสุขภาพให้สวยเสียแบบนี้
ก็คือทำให้เราผิวขาวขึ้นแล้วก็รอยสิวอะไรพวกนี้ปกติจะเป็นคนแบบมีสิวอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็จะทิ้งร่องรอยกันแบบ
เวลาเราบีบเราแกะ
ไว้อะไรอย่างเงี้ย
แต่รอยดำจากสิวนี่คือรักษาหายยากมาก
หายยากมาก
ฉันเลเซอร์หมดเป็นหมื่นนะจ๊ะ
ไม่ต้องเลเซอร์แล้วนะจ๊ะ
แต่อันนี้แป๊บเดียวก็หายเลยอะไรเงี้ยมันก็จางลงอะไรเงี้ยแล้วเวลาแบบเจอแดดอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ผิวเราแบบก้านๆอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เจอแดดได้สบาย
นี่นะใส่แขนสุดคือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยพอทานคอลลาเจนี่แล้วเนี่ยรอยสิวทุกอย่างจางไปจุดด่างดำจางไปแล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นเป็นแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่โอ้อย่างอันนี้รอยสิวใช่ไหมของเรากระเราเป็นกระนะคะด้วยความที่ว่าเป็นคนผิวขาวจริงนะคะแต่ว่าเนื้อผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งแล้วก็เวลาโดนแดดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นฝ้าเป็นกระง่ายมากอันนี้คือแบบจางไปเยอะมาก
เพราะฉะนั้นคือบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยถ้าหลายๆท่านกำลังมองหาสูตรเร่งรัดเพื่อผิวสวยผิวเด็กเห็นผลจริงทานง่ายคือดิฉันบอกเลยว่าครอบจักรวาลจริงๆแนะนำเลยว่าเป็นคอลลาเจนี่
เนี่ยกล่องเขาก็บอก
ขอบอกเลย
อันดับหนึ่ง
อ๋ออันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นที่เป็นประเทศที่ไฮเทคโนโลยีที่สุด
ใช่แล้วก็เป็นผู้นำด้านคอลลาเจนด้วยนะคะเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยเรารู้จักกันว่าอุ้ยนำเข้าจากญี่ปุ่นนะตัวนี้นะคะคอลลาเจนของเราก็นำมา
ทานก็ง่ายจริงๆไหมคะที่ทานง่าย
ทานง่ายค่ะเหมือนทานน้ำส้ม
เหมือนทานน้ำส้มเลยไม่มีกลิ่นของคอลลาเจนเลยแบบ
ไม่มีกลิ่นคาวด้วย
confirm และการันตีกันแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาย้ำโปรโมชั่นกันอีกสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
นะคะก็1กล่องนะคะมี30ซองค่ะปกติเนี่ยราคา 2,600 บาทค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมตอนนี้นะคะสามารถซื้อได้ในราคา 1,900 บาทค่ะแล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะซื้อ3กล่องค่ะปกติ 7,800 บาทค่ะตอนนี้นะคะลดเหลือแค่ 5,400 บาทเท่านั้นค่ะแล้วยังไม่พอนะคะตอนนี้ค่ะแถมเสื้อโปโลนะคะ1ตัวเป็นผ้าเนื้อดีนะคะมูลค่า900 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะรีบโทรกันเข้ามานะคะที่2เบอร์นี้นะคะ 085-272-1166 และอีกเบอร์ค่ะ 085-272-1177 ขอย้ำเลยนะคะว่าจำนวนจำกัดมากๆ2เบอร์นี้เปลี่ยนชีวิตคุณกิฟต์มาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมตั้งแต่ช่วงต้นรายการความเป็นไปเป็นมาความสวยงามในรายการของเรารีบย้ำเลยนะคะว่าคุณได้โปรโมชั่นจัดเต็มแน่นอนที่ 085-272-1166 และ 085-272-1177 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะ ก็ฝากคอลลาจินี่นะคะ ไว้ให้กับคุณผู้ชมด้วยและการรับรองนะคะ ว่าถ้าคุณได้ลองครั้งหนึ่งเนี่ย ติดใจแน่นอนเหมือนที่อุกำลังจะเป็นนะ
แน่นอนแน่นอนอุ๊ยดิฉันทนไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ขอตัวไปจิกของคุณมาทานแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ทานเดี๋ยวให้ลองชิมดู แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณกิฟต์มากเลยนะคะ ที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ดีๆกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้สวยวันสวยคืนเนาะ
นะคะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากสวยนะคะ อย่าลืมนะคะคอลลาจินี่วันนี้นะคะเราสองสาวนะคะ สวยใสเสียลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหม ว่าเมื่อเวลาผ่านไปทำไมผิวพรรณที่สดใส กลับมีริ้วรอยไม่ขาวใสเหมือนแต่ก่อน ก็เพราะเมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว ร่างกายของคนเราก็จะสูญเสียคอลลาเจน ซึ่งเป็นตัวที่มีส่วนช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึงกระชับนั้น ลดลงไป แต่ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ จึงมีการคิดค้นวิธีการนำคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายมากมายหลายวิธี และผลการวิจัยในสถาบันชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นพบว่า การดื่มนั้นเป็นวิธีการเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายได้ดีที่สุด เพราะร่างกายจะสามารถดูดซึมและนำไปใช้ได้ทันที พร้อมหรือยังกับการที่จะทำให้ผิวพรรณของเรากลับมาสดใส ดูมีออร่าอีกครั้ง กับคอลลาจีนี่ คอลลาเจนอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น นอกจากไฮโดรไลซ์คอลลาเจนเปปไทด์ที่มีโมเลกุลเล็กละเอียดที่สุด และมีเพียงพอกับร่างกายของคนเราที่รับได้ในแต่ละวันแล้ว คอลลาจีนี่ยังมีสารสกัดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกถึง 9 ชนิด ที่จะทำงานร่วมกันเพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ที่สำคัญคอลลาจีนี่ของเรายังมีรสชาติอร่อย ดื่มง่ายไม่มีกลิ่นคาวให้ต้องรู้สึกฝืนใจทุกครั้งที่ดื่ม แถมยังละลายน้ำได้ดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง 10 เท่าอีกด้วย อย่ารอช้า ถ้าไม่อยากแก่ก่อนวัย มาเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายเพื่อผิวพรรณที่สดใส ดูอ่อนวัยตลอดเวลา ด้วยคอลลาจีนี่ คอลลาเจนอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น โปรโมชั่นคอลลาจีนี่ ปกติกล่องละ 2,600 บาท บรรจุ 30 ซอง พิเศษ ลดเหลือกล่องละ 1,900 บาท สนใจโทร 085 272 1166 085 272 1177 ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ
คอลลาจินี่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา และเครื่องหมายฮาลาล จึงปลอดภัยและมั่นใจได้ในคุณภาพของสินค้า
คอลลาจีนี่ รสชาติอร่อยดีไม่มีกลิ่นคาว สวยใสได้ประโยชน์ด้วยคอลลาจีนี่